ศิลปะสุโขทัยนะฮะท่านดูนะฮะโลหะหดรัดเก่านะฮะถึงยุคนะถึงยุคแปดร้อยปีขึ้นไปนะฮะท่านดูนะ ขนตายาวนะฮะตามุกท่านดูนะฮะ ตามุกศิลปะสุโขทัยท่านจะชะลูดนะท่านดูนะฮะ ชะลูดเหมือนพิมพ์สมเด็จนะลุงคุดเนี่ยท่านดูดูตาท่านเนี่ย ดูตาท่านยังมีชีวิตเนี่ยท่านดูนะฮะ ท่านดูลูกตาท่านยังมีชีวิตท่านดูลูกตาท่านนี่ครับ นะครับท่านดูลูกตายังมีชีวิตนะท่านดูเนี่ยเนี่ยสมเด็จลุงพุธก็เช่นกันนะท่านดูนะศิลปะสุโขทัยนะชะลูดท่านดูนะแล้วเป็นอุ้งมือเลยท่านดูนะเหมือนใส่หมวกแก๊ปแล้วท่านหดเป็นอุ้งมือนะสมเด็จต้องหดนะท่านนะฮะแล้วยันบทพุทธคุณเนี่ย ตารางหน้ากลางหน้าเห็นไหมคะโตโลกะวิทูลท่านดูเนี่ยเส้นยันกากบาทอย่างเงี้ยอยู่กลางหน้ากลางองค์เนี่ยทั้งองค์นะบทพุทธคุณท่านดูดิครับ เนี่ยยันตารางเนี่ยทั้งองค์นะในสมเด็จนะลุงพุทธนี่นะท่านดูนะ มีครับเนี่ยแล้วอย่างเงี้ยเทียบให้ดูท่านดูนะ อย่างเงี้ย ศิลปะสุโขทัยท่านดูนะครับ นะครับท่านดูนะหดรัดยุบสะบัดนะได้ยันนะรอยเหล็กจานลงไปนะเนี่ยรอยเหล็กจานนะสะกิดผิวท่านดูนะอันเนี้ยเบาหน่อยนะอันนี้อันนี้หนักหน่อยนะท่านดูนะเนี่ยพุทธศิลป์นะท่านดูนะครับ เนี่ยพุทธศิลป์เป็นแบบ ไม่ใช่อู่ทองครับเป็นสุโขทัยนะท่านดูนะชะลูดชะลูดท่านดูนะ อันนี้ยังป้อมป้อมหน่อยชะลูดน้อยหน่อยท่านดูนะอันนี้ยังชะลูดน้อยนี่ค่าแป้งนะแล้วเหล็กจานตัดกลางหน้านะ ยันบทพุทธคุณเนี่ยนะตรงหน้าท่านเห็นไหมรอยตัดนะท่านดูเนี่ยรอยตัดที่ผมให้ท่านดูยันเนี่ยตัดเนี่ย ตัดอย่างเงี้ยทั้งองค์นะเนี่ยตัดตรงหน้าตัดเลยเนี่ยท่านดูนะฮะ อย่างเงี้ยตัดตรงหน้าอย่างเงี้ยยันนะอะระหังนะฮะท่านดูเนี่ยเนี่ยตัดตรงหน้านะทุกองค์ท่านนะมีนะทุกองค์ท่านดูเนี่ย เนี่ยท่านดูมีทุกองค์นะแล้วต้องเป็นเหล็กจานเบอร์เดียวกันนะท่านดูนะ นี่ท่านดูได้เหล็กจานเบอร์เดียวทั้งองค์ครับท่าน แล้วดูฮะหดยุบสะบัดเนี่ยดูแค่นี้ก็ทราบเลยหดยุบสะบัดเสี้ยนไม้ฮะ เสี้ยนไม้ทิวไม้ฮะ นะหดสะบัดนะดูเลยนะ ท่านดูนะท่านดูนะของท่านสวยมากนะเดิมๆไม่ได้ออกมาเชยชมอากาศข้างนอกนะท่านดูนะหดสะบัดนะท่านดูนะฮะ แล้วโครงหน้าท่านเหมือนกันหมดแล้วมีหูข้างเดียวนั่น นะท่านดูนะมีหูข้างเดียวท่านดูนะแล้วดูผงท่านเนี่ยนวดเป็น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 ปีๆเป็นแบบนี้ท่าน นะไม่ไม่หลงทางนะท่านดูนะสุโขทัยครับท่าน นะครับสุโขทัยนะฮะ นะท่านดูนะฮะ นี่ก็นี่ก็ออกจะ นั่นนะท่านดูนะท่านท่านดูลุงคุดนะครับ นะเหมือนอุ้งมือท่านดูนะฮะ เหมือนอุ้งมือท่านดูนะ เนี่ยองค์สแตมโลกท่านดูนะเหมือนอุ้งมือท่านดูนะครับ นะท่านท่านดูนะสันท่านขึ้นสะบัดนะสะบัดสองด้านสี่มุมท่านดูนะ สะบัดสองด้านสี่มุมแล้วดูสะบัดจนขึ้นนะขึ้นเป็นเป็นเป็นคลื่นทะเลท่านดูนะด้านด้านทิศขอบเนี่ยท่านดู ท่านดูพระด้านทิศขอบเนี่ยท่านดูเนี่ย เขาเขาไม่เรียบไม่ตรงเขาสะบัดร้อยห้าสิบปีเป็นผงไม่ใช่เคมีฉีดนะฉีดแล้วแข็งครับ นะแข็งก็เกทั้งลังครับศึกษามาห้าสิบหกปีท่านเรียนท่านนะหกนาทีท่านดูนะขอบสันเนี่ยมีหมดเลยท่านดูนะดูขอบสันนะฮะ นะดูขอบสันนะท่านดูนะ เนี่ยศิลปะสุโขทัยตามุกนะท่านดูนะ ตามุกนะท่านหน้าเป็นพุทธเจ้าเลยท่านดูนะ ท่านดูนะหน้าเป็นพุทธเจ้านะท่านดูยิ่งใกล้ยิ่งสวยนะพระแท้นะฮะ นะพระแท้ๆทุกองค์นะยิ่งใกล้ยิ่งสวยท่านดูนะ ท่านดูนะฮะ ยิ่งใกล้ยิ่งสวยท่านดูนะฮะเนี่ยท่านท่านดูนะฮะดูให้ดีนะฮะ นะศิลปะท่านช่างนะเนี่ยองค์ไม่ใช่จำลองนะองค์เบอร์แปดนะองค์แท้องค์ที่แปดท่าน นะครับ องค์ที่แปดนะองค์แท้องค์ที่แปดท่านดูพุทธศิลป์ท่านเนี่ย สวยดังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั่นดูนะ งามแค่ไหนนะตามุกนะท่านดูนะ ท่านดูตามุกนะท่านดูนะ ตามีขนตาด้วยท่านดูนะ ตาท่านยังกระพริบได้เป็นตาสวรรค์ท่านดูนะ นะให้ความเมตตามวลมนุษย์นะฮะท่านดูนะฮะ ท่านดูตาเลยครับ ดูว่าพักท่านให้นานๆยิ่งนานยิ่งเห็นนะสมเด็จนี่แปลกครับ ท่านดูตานะครับเดี๋ยวข้อมูลเต็มก็เต็มนะทุกครั้งให้อยู่หยุดไปเฉย นะท่านดูนะ ท่านดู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 ผงผุดตรงตาท่านท่านดูนะ ตามุกแล้วยังมีมีขนตาบนล่างอ่ะนะท่านดูนะฮะ นะดูขนตาบนล่างอ่ะท่านดูนะฮะ เนี่ยเหมือนมีชีวิตเลยท่านดูนะฮะ ท่านดูนะฮะ เนี่ยดูนะเหมือนเหมือนเหมือนอู่ทองนะดูอู่ทองสวย ท่านดูนะฮะ ท่านดูอู่ทองเลยสวย หด ไม่ต่ำกว่าแปดร้อยปีขึ้นไปแล้วหดท่านดูได้ปุ่มเปิ่มเม็ดอะไรต่ออะไรเนี่ยเนี่ยลายดอกเครื่องทรงเนี่ยลายลายไม้เนี่ยท่านดูเนี่ยเม็ดเป็นตุ่ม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 หดรัด แปดร้อยปีรัดเก่าดูเก่าให้ออกท่านท่านดูนะเขาหดรัดแล้วดูนี่เนี่ย ดูท่านเนี่ยครับ ดูท่านนะดูท่านเนี่ยฮะ นะดูดูนะฮะตาท่านเหมือน หน้าตาเหมือนกันหมดเลยท่าน ท่านดูพระเนตรแต่เหมือนกันหมดเลยครับเหมือนมีชีวิตท่านดูนะแล้วตามองตามนะ ท่านมองท่านเนี่ยแล้วท่านท่านท่านหมุนตามท่านอย่างเงี้ย ลูกตาท่านมองตามนะ นะลูกตาท่านมองตามนะดูพุทธศิลป์ท่านแล้วดูพระเกศท่านเนี่ย มิติพระเกศท่านท่านลองมองมิติพระเกศด้วยด้วยสายตาท่านนะท่านดูท่านดูพระเกศเนี่ย นะท่านดูพระเกศครับ ท่านดูมิติพระเกศครับ นะ ท่านดูเลยครับดูมิติด้านนี้ตรงเลยนะฮะ แต่ไม่ตรงอีกด้านไม่ตรงท่านดูแต่ตรงเลยนะมิติท่านเห็นไหม นะครับ มิติท่านเห็นไหม พระเกศท่านเป็นเป็นดอกบัวนะท่านดูนะตรงเลยนะฮะตรงนะท่านดูนะ ท่านดูนะ